เตือนภัยลิงก์แจก iPhone 12 กำลังระบาดนะครับ ใครที่ใช้ line อยู่เป็นประจำเนี่ยต้องระวังไว้เลยนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัว iPhone 12 นะครับผมแล้วก็จะเริ่มวางขายวางจำหน่ายในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะอยากได้ iPhone 12 มาครอบครองใช่ไหมครับ ซึ่งการอยากได้ตรงนี้นะครับมันเป็นช่องให้มิจฉาชีพนะครับได้มีการสร้างลิงก์ลิงก์หนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อล่อใจคนที่อยากจะได้นะครับผมโดยการใช้ลิงก์เนี่ยส่งต่อไปใน line นะครับแล้วให้คนอื่นเนี่ยส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยลิงก์ตรงนี้นะครับใครที่ไม่ได้รู้ทันโจรนะครับอาจจะทำการกดลิงก์นี้แล้วก็ส่งลิงก์นี้เนี่ยส่งต่อไปเรื่อยๆในกลุ่ม line นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ไม่ได้ช่ำชองเรื่องการใช้งานมือถือ หรือว่ารู้ทันเรื่องราวอะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีการส่งต่อแล้วก็กดเข้าไปเพื่อลงทะเบียนหรือว่าจะเอา iPhone 12 ตรงนี้ได้นะครับ โดยลิงก์ตรงนี้เนี่ยส่งต่อมานะครับ ซึ่งแม่ตี๋ ice ก็ได้ลิงก์นี้มาเหมือนกันนะครับ โดยลักษณะลิงก์นะครับจะเขียนประมาณว่า ว้าว เปิดตัว iPhone 12 สำเร็จ เราฉลองการเปิดตัว iPhone 12 ที่ประสบความสำเร็จด้วยการแจกโทรศัพท์ 3,000 เครื่องฟรีๆ รับคำแนะนำ 1. คุณแต่ละคนสามารถเข้าร่วมได้เพียงครั้งเดียว 2. มีจำนวนจำกัดมาก่อนได้ก่อน 3. งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ รับของคุณที่นี่ฟรี และก็มาพร้อมลิงก์นะครับผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตี๋ ice เนี่ยก็ลองกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นหน้าของ iPhone 12 เป็นโลโก้ Apple นะครับ แต่รูปเนี่ยมันคือ iPhone 11 ชัดๆเลยนะครับ ที่เอากล้องมาแปะอีกอันหนึ่งซึ่งจริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขนาดรูปยังปลอมเลยอะยังเอา iPhone 11 มาแปะเป็นกล้องของ iPhone 12 เลยนะครับผมก็จะเขียนประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจำนวนจากที่แจก 3,000 เครื่องเนี่ยตอนนี้เหลือกี่เครื่องแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เหลือลงไปน้อยมากๆ ลงมาหลักร้อยแล้วนะครับ แสดงว่ามีคนทำลิงก์นี้เนี่ยจนครบเงื่อนไขมันเนี่ยโอ้ประมาณ 2,000 กว่าคนแล้วนะครับโดยเขาก็จะให้กรอกคำถามอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็กรอกไปนะครับ พอกรอกจนครบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เรานะครับแชร์ลิงก์นี้นะครับไปยังกลุ่ม LINE อีก เพิ่มไปอีกนะครับ ครบจำนวน 5 กลุ่มนะครับ หรือว่าให้เพื่อน 20 คนเนี่ยผ่าน LINE นะครับผมพอเราแชร์จนครบแล้วเนี่ยมันจะให้เราเลือกสีนะครับผมแล้วก็บอกอาจจะมีการกรอกที่อยู่อะไรต่างๆนี้นะครับ แล้วก็จะส่งบอกว่าจะส่งมือถือเนี่ยมาภายใน 3 วันนะครับ อันนี้เนี่ยถามว่ามาลักษณะนี้เนี่ยเชื่อถือได้จริงๆเหรอครับนะดูจากทรงแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะ เป็นการแจก iPhone 12 เพราะว่า iPhone 12 ตอนนี้มันยังไม่เข้ามาในประเทศไทยเลยนะครับผม และรูปก็เห็นได้ชัดเลยคือใช้ iPhone 11 Pro 11 Pro Max เนี่ยมาเป็น iPhone 12 ตรงนี้เนี่ยโอ้โห อันนี้เนี่ยน่าจะมีคนหลวมตัวนะครับ แล้วก็หลงกลไปกดแล้วเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้ญาติผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนที่ชอบใช้ line บ่อยๆนะครับ อยู่ในกลุ่ม line แล้วก็เกิดมีการแชร์ลิงก์นี้ลงมานะครับ บอกได้เลยว่าอย่าไปกดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จริง ๆ มันเป็นลิงก์ที่มาหลอกเอาข้อมูลของเรานะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ตี๋ ice ก็รีบมาเตือนภัยเพราะว่าแม่ตี๋ ice ก็เป็นคนโดนนะครับผมเป็นคนโดนเจอลิงก์นี้มาเหมือนกันแล้วก็มาบอกตี๋ ice นะครับแล้วตี๋ ice ก็มาบอกเพื่อนๆให้ได้รับรู้กันนะครับผมจะได้ส่งต่อข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปให้กับคนอื่นได้รับทราบกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ